สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเช้าวันที่ 5 ธันวาคม เป็นเช้าวันที่พิเศษอีกหนึ่งวันนะคะ เลข 5 แทนความมั่นคง แทนความสุข และแทนกำลังใจที่ดี 5 ธันวาคม หากชีวิตของคุณมีความเกี่ยวข้องและเกี่ยวโยงกับเลข 5 ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เลขวันเดือนปีเกิดของคุณ หรือแม้แต่จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่คุณรัก เลข 5 คือพร เลข 5 คือหัวใจที่เข้มแข็งและหัวใจที่ผ่านเรื่องราวมากมายนะคะ วันนี้เริ่มต้นวันที่ 5 ด้วยไพ่และคำอวยพรจากองค์พระพิฆเนศ ไพ่ Discretion คือการที่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะเลือกในบางสิ่งจริงๆจังๆสักทีนะคะ นี่คือคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ในสถานการณ์นี้ไม่ว่าคุณกำลังประสบพบเจอปัญหาใดอยู่ ขอให้รู้ว่าคุณจะต้องตัดสินใจและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง องค์พระพิฆเนศกำลังจะบอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นได้อยู่ในการมองเห็นของคุณอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่พิเศษที่จะทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจ และนั่นคือสิ่งที่คุณชอบเสมอนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนทิศทางไปสู่การตัดสินใจใหม่ๆ จากชีวิตปกติที่คุณเป็นอยู่ เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณมีพรที่จะสามารถเข้าใจ และคุณมีความสามารถที่จะสร้างสรรค์ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะการเข้าใจตัวเอง และขอให้คุณมั่นใจว่าคุณสามารถทำได้มากกว่าที่คุณคิด เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมองเห็นในความรู้ความสามารถมากกว่าที่คุณเห็นนะคะ คุณทำได้เมื่อคุณเริ่มที่จะตัดสินใจและนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จของคุณ เพียงคุณเริ่มต้นจากการมีจิตใจที่แข็งแกร่งมั่นคง คุณทำได้ เพียงแค่คุณลองลงมือทำดูก่อน นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วนะคะ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตัดสินใจและเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรา เพื่อให้เราได้มีความสุข เพื่อให้เรารู้ว่าเราคู่ควรกับความสุขความสำเร็จและความสมปรารถนาในตัวเองนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง วันนี้เลข 5 แทนความรักและแทนคำอวยพรจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานความรัก ที่เป็นพลังงานที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่เสมอนะคะ เริ่มต้นวันที่ 5 ด้วย 5 ดาบ 5 ดาบคือความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้ง ถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกช่วงชิงผลงาน ชีวิต ของผู้ที่ประสบกับ 5 ดาบ เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม เต็มไปด้วยคนที่ไม่จริงใจ เต็มไปด้วยความรักที่ผิดหวังแยกทางไม่ลงตัว หาก คุณกำลังประสบพบกับสุขภาพที่ย่ำแย่คิดมากกังวลใจ ทุกวิกฤตคือโอกาสที่จะทำให้คุณไปสู่สุขภาพที่ดี และเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้เสมอนะคะ ทุกวิกฤตคือโอกาสที่จะนำพาให้คุณไปพบความสุขและความ มั่นคงในชีวิต 5 ไม้ แทนการทะเลาะวิวาท ความขัดแย้งอุปสรรค ปัญหาที่ติดขัด และมีคนที่คอยขีดขวาง กีดกัน หรือแม้แต่การมีปากเสียงกับคนรอบข้าง คนในครอบครัว คนในองค์กร มันจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่สิ่งนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกกลุ้มใจกังวลเครียด นอนไม่ได้กินไม่หลับ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ ทางแก้ไขจงเงียบและสงบ ปล่อยให้ไหลไปตามน้ำ อย่ากดดันหัวใจของคุณมากเกินไป ทุกๆสิ่งจะค่อยๆคลี่คลายเมื่อคุณคลายความเครียดและความกังวลใจนะคะ 5 ดาบ 5 ไม้ และ 5 ถ้วย 5 ถ้วย ความโศกเศร้า ความเสียใจ ความสูญเสีย ความผิดหวัง อกหัก และการที่ไม่สามารถลืมอดีตที่เจ็บปวดได้ ถ้าคุณสามารถก้าวข้ามความกลัว นี้ไปได้ชีวิตคุณจะสดใส เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถก้าวข้ามความรู้สึกนี้ได้ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยท้องฟ้าที่สดใส แงนดูฟ้า แงนดูพระจันทร์ แงนดูพระอาทิตย์ ชมนกชมไม้ ธรรมชาติจะช่วยทำให้หัวใจของคุณรู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สูดลมหายใจลึกๆ เพื่อให้รู้ว่าลมหายใจและสิ่งที่ดีที่สุดอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอนะคะ ลมหายใจและสิ่งที่ดีๆอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อย่าได้เศร้า อย่าได้เสียใจ 5 เหรียญคือความขาดแคลนความยากจน คืออารมณ์ที่ท้อแท้ผิดหวัง สิ้นหวังและขาดซึ่งกำลังใจ อุปสรรคความยากลำบากในการทำมาหากิน อาจจะขัดสน แต่ความพิเศษเมื่อคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ นั่นคือพรที่พิเศษ คุณยังคงมีความเชื่อและคุณยังคงมีความหวังว่าพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเสมอ สิ่งดีๆ รอคอยคุณอยู่ข้างหน้า เดินเคียงคู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนที่คุณรัก อย่าได้ทอดทิ้งกันนะคะ จับมือกันไปข้างหน้าและจงเชื่อมั่นว่าพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเสมอ ก้าวไปด้วยหัวใจที่มั่นคง ก้าวไปด้วยความหวังว่าสิ่งดีๆ คู่ควรกับคุณนะคะ สิ่งดีๆ คู่ควรกับคุณเสมอ วันนี้เราเปิดไพ่เลข 5 แทนความรักแทนความมั่นคง แทนความสบายใจ ให้พี่ไพ่ทารอตส่งกำลังใจที่ดีถึงคุณว่า 5 ดาบ คืออะไรที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จ คุณคู่ควรกับความมั่นใจ และคุณคู่ควรกับความสบายใจ ชัยชนะเป็นของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังกังวลและคิดถึงสิ่งใดอยู่ ชัยชนะอยู่ในหัวใจของคุณ จงเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณมีความหวังและคุณเริ่มที่จะตัดสินใจทำในบางสิ่งที่คุณไม่กล้าทำมาก่อน นั่นจะทำให้คุณพบกับชัยชนะ Victory นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดปัญหาอุปสรรคใดๆ ขอให้คุณรู้ว่าหัวใจของคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งแค่ไหน จงภูมิใจในตัวเองและขอบคุณที่คุณสามารถผ่านทุกเรื่องราวมาได้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ชัยชนะอยู่ข้างคุณ และสิ่งต่างๆ ความหวังกำลังใจที่ดีเพียงคุณเชื่อมั่นว่าคุณมีพลังงานของความสดใส ความมั่นใจ ความมั่นคงในตัวเอง เด็กถือเหรียญคือผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้และเข้าใจสิ่งใหม่ๆได้เสมอ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปสู่ Queen of Pentacles คือความมั่นคง ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง หัวใจของผู้ที่เป็นแม่ รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในหัวใจทุกเรื่องราวที่เราประสบพบเจออยู่ สรุปได้เพียงคำเดียวนั่นคือใจ หัวใจของคุณมีคุณค่า หัวใจของคุณเป็นดังเพชรเม็ดงาม หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเมตตา และเต็มไปด้วยพลังงานของความรักที่ ไร้เงื่อนไข ไม่ว่าพบเจอสิ่งใดทุกสิ่งนั้นได้รวมอยู่ในใจของคุณทั้งหมดแล้วนะคะ ใจของคุณคือทุกสิ่งใจของคุณคือ พร ที่พิเศษที่สุดใจของคุณบรรจุแต่เรื่องราวและ สิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความสุขและคุณคู่ควรกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้คุณตระหนักรู้และเข้าใจ ว่าคุณมีสิ่งที่พิเศษอยู่แล้วอยู่ในตัวเอง มองในมุมที่แตกต่าง มองในมุมที่ สามารถเชื่อมโยงความรักเข้ากับหัวใจของคุณได้คุณ เป็นผู้ตื่นคุณเป็นผู้รู้คุณเป็นผู้เบิกบานคุณเข้าใจ ทุกกระบวนการย่อมนำมาให้คุณได้อยู่ในจุดที่ สงบ ร่มเย็นและเป็นประโยชน์นะคะสุขสงบร่มเย็นและเป็นประโยชน์นี่คือพลังงานของคุณในวันนี้ใต้สำรับคือ Nine of Cups ความรักความสุขกำลังใจที่ดีคนที่จริงใจคนที่ซื่อสัตย์คนที่มั่นคงคนที่รักคุณเพียงผู้เดียวพร้อมจะอยู่เคียงข้างและพร้อมที่จะมอบหัวใจและความรักทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณนะคะจงเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับความรักคุณคู่ควรกับความสุขและคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งชัยชนะเป็นของคุณ เชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณทำถึงและคุณยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะสวัสดีค่ะ